มาติดตามฟังข่าวชมข่าวที่กำลังฮือฮาไปทั่วยุโรป
อืม
อืม
ในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษด้วยนะครับ
อ๋อเลสเตอร์ฮะ
พระไทยไปบอลโลกครับ
ท้าทายไปหมด
ใช่ครับ เมื่อวานนี้ไปพบ พระไทยที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างยิ่ง
<laughs> อืม
หลังจากสร้างกระแสปรากฏการณ์ข่าวฮือฮาไปทั่ววงการพรีเมียร์ลีกของอังกฤษกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ จิ้งจอกสยาม The Fox ครับ
อืม
หลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วโอ้โหต้องเรียกได้ว่าหนีตกชั้นนะครับ
ครับ
อยู่อันดับที่ 14 แต่คราวนี้
ครับ
ทำไปทำมาโอ้โห เซียนทั่วโลกฟันธงว่าเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแน่นอนนะครับเลสเตอร์ซิตี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับมีการนำเสนอข่าวกันหลายแง่มุมแต่ว่าแง่มุมหนึ่งที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างยิ่ง ก็คือที่เห็นในภาพครับ พระพรหมมังคลาจารย์หรือที่ ญาติโยมทั่วไปรู้จักกันดีในชื่อของท่านเจ้าคุณธงชัย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตร
อืม
ที่ล่าสุดเพิ่งไปประพรมน้ำมนต์ทำพิธีที่ SCB Park มานี่นะครับ
ครับ
ธนาคารไทยพาณิชย์นี่นะครับแต่ดูครับนี่ฮะภาพที่เคยปรากฏเป็นข่าวนะครับว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเจ้าของสโมสรเจ้าของทีมก็คือคุณวิชัยศรีวัฒนประภานี่นะครับ จาก King Power นะครับก็นิมนต์พระณชั้นผู้ใหญ่จากเมืองไทยเนี่ยไปด้วยกันหลายรูปนะครับ
ครับ
หนึ่งในนั้นคือท่านเจ้าคุณธงชัยครับไปทำอะไรครับดูสิครับนี่ฮะไปเคาะหัวแบบหลวงพ่อคูณเลยนะครับ
อืม
<laughs> ขุนพลนักเตะดาวดังของทีมนะฮะตลอดจนผู้จัดการทีมไปเป่าไปพรมน้ำมนต์ไปเสกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เอาผ้ายันเนี่ยไปติดในสโมสร
อืม
นะครับว่ากันว่าเนี่ยทุกครั้งในช่วง 2-3 ปีก่อนหน้านี้นะครับ ท่านเจ้าคุณธงชัยนี่เลยครับอยู่เบื้องหลังขวัญและกำลังใจ
อืม
แม้ว่ากระแสข่าวทั่วโลกเนี่ยจะเกิดปรากฏการณ์ อึ้งกิมกีกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
แต่ว่านี่คือสิ่งที่คนไทยเรียกได้ว่าเป็นขวัญและกำลังใจนะฮะเป็นพลังทางใจเป็นกำลังทางใจทำให้
อืม
ไม่ทราบว่าเพราะ เหตุใดนะครับถึงเกิดการพลิกผันได้มากขนาดนี้กับทีมนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้นี่ครับเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านเจ้าคุณธงชัยหน่อยนะครับ เชิญครับ ท่านเจ้าคุณไปเรียกว่าพิธีทางสิริมงคลแล้วกันนะเจ้าคุณครับ
ถูกต้องถูกต้องคืออย่างนี้ เลสเตอร์เป็นทีมของคนไทย ก็คือคุณวิชัยศรีวัฒนประภาเจ้าของ King Power ซึ่งได้ไปซื้อไว้ ซึ่งได้คุยกับท่าน ท่านก็มีทัศนคติที่ดีต่อประเทศไทยคือหนึ่ง ต้องการให้ทั่วโลกรู้ว่าประเทศไทยนั้นเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ก็จะทำให้ทั่วโลกรู้จักประเทศไทย เป็นธรรมเนียมของคนไทยนะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าการที่ซื้อมาแล้วเพื่อความเป็นสิริมงคล เหมือนเรามีบ้านใหม่ มีบริษัทใหม่
อ๋อ
เราก็ต้องนิมนต์พระไปเจริญพระพุทธมนต์ให้เป็นสิริมงคลนะอันนี้ก็ถือเรื่องบุญเรื่องกุศล เรื่องความดี ให้อยู่ในหัวใจของตัวเอง
แล้วผ้ายันต์เลสเตอร์นี่มายังไงครับท่านเจ้าคุณครับ
ก็ด้วยอานุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละ ก็ด้วยอานุภาพที่เราจะต้องทำอย่างไรให้เขาเกิดความรู้สึก ว่าเขาสามารถรับสิ่งที่ดีงาม ได้ และเป็นพลังให้เขาได้ ก็มาจากการนึกถึง พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพนี่แหละ
ที่ว่าตอนนี้ในวงการนี่สั่นสะเทือนโอ้โหโกลาหลกันหมดเลยนะครับตามหาผ้ายันต์เลสเตอร์ของท่านเจ้าคุณธงชัยเนี่ยครับ
ก็ เพราะเลสเตอร์ จะเป็นแชมเปี้ยนพรีเมียร์ลีก หมายเลขหนึ่งแน่นอน ก็เลยยิ่งทำให้คนตื่นตัวกันมากเรื่องนี้
โอ้โหนี่ท่านคุณกล้าฟันธงเลยนะครับแชมป์แน่นอน
อันนี้ก็ 100% อยู่แล้วนะ 100% อยู่
โอ้งั้นท่านเจ้าคุณต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับกระแสครั้งใหญ่ที่มาจากทั่วโลกเลยนะครับ
ไม่ต้องทำตัวเตรียมใจ ต้องทำใจให้เป็นสุญญตา ต้องทำใจให้เป็นอนัตตา ต้องทำใจให้มันว่างๆ อย่าให้ฟุ้งซ่าน ต้องทำจิต
โอ้ต้องคอยบอกตัวเองเลยนะครับ
ไม่ ต้องทำจิตให้สงบ นี่อยากจะเรียนความจริงอะไรนะ เวลาแข่งแต่ละครั้งเนี่ยอาตมาต้องจิตสงบมากนะ
นะ
ฟุ้งซ่านไปตามกระแสของนักฟุตบอลที่เล่นกันไปเล่นกันมานี่ เรานี่ถือว่าจิตตกมาก เราถือว่าฟุ้งซ่านมาก มันไม่ใช่ สมาธินะ ดังนั้นเนี่ยแท้จริงแล้ว เรียนบอกตรงเจ้าคุณธงชัยต้อง สุญญตาสงบว่างเปล่า
นะ
นะ
ต้องติดตามดูตามเชียร์เหมือนโยมทั่วไปไหมท่านคุณครับ
อันนั้นแหละเขาเรียกว่าฟุ้งซ่านนั่นน่ะฟุ้งซ่านนั่นแหละจิตไม่สงบ
งั้นที่คุณไม่ดูหรือดูได้แต่ต้องสงบ
ใช่
ดูได้แต่ก็สงบไม่เอาจิตไป
เราต้องมองให้มันจิตเป็นสงบ ต้องมองให้เป็นสมาธิ
สงบนี่คือใส่คาถาไปด้วยไหมครับเจ้าคุณครับ
ก็ต้องสงบก่อนอ่ะถ้าไม่สงบมันก็ใส่อะไรลงไปไม่ได้แล้วนะฮะ จะบอกว่าขลังเนี่ยอาตมาก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองขลัง จะบอกว่าอาตมาแน่ก็ไม่เคยคิด แต่เราคิดอยู่เรื่องเดียวว่ามนุษย์ทุกคนต้องการกำลังใจ
ฝรั่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวคริสต์ใช่ไหมครับ เขาจะสามารถรับอานุภาพ ที่เจ้าคุณต้องการจะมอบให้หรือว่าอัญเชิญมาเนี่ย
อานุภาพจากพลังใจ อานุภาพจากความรู้สึกที่ทำให้เขาใจเข้มแข็ง เป็นอะไรก็ได้ เพราะเขาก็มีพื้นฐานอยู่แล้วจากความเชื่อของเขาจากศาสนานั้นๆ ว่าเขา จะต้องมีกำลังใจมีอานุภาพจากของเขา แล้วเขามองเห็นของเรา ก็เขาก็เข้าใจได้ว่านี่ก็เป็นอานุภาพเหมือนกัน
นั่นแหละครับ แม่ก็เป็นที่ฮือฮา
อืม
ไปทั่ววงการพรีเมียร์ลีกนะครับนี่แหละครับ
ด้วยพุทธานุภาพ
ด้วยขวัญและกำลังใจ
พุทธคุณธรรมคุณ
ความเป็นสิริมงคล
และสังฆคุณ
ใช่ครับ
เออ
นี่ครับเมื่อวานนี้
โอ้โหนี่เอามาด้วยนะฮะ
ผมเลยถือโอกาสนะฮะ
สบายแล้ว
อย่าว่างุ้นงี้เลยครับผมเลยบอกว่าเจ้าคุณครับแล้ววันนี้เนี่ยมีมาโชว์ในรายการนี่แหละครับ
นี่แหละฮะ
นี่ ผ้ายันที่กำลังเป็นข่าวดังตอนนี้
ตรงกลางดูตรงกลางนี่คือตราสโมสรของเลสเตอร์นะฮะ
ใช่ครับจิ้งจอกสยามนี่ The Fox นี่นะครับ
เออ
แล้วก็โอ้โหดูฮะ ล้อมรอบไปด้วยอักขระเลขยันต์ตามแบบโบราณนะครับ
อืม
ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นยันต์อะไรบ้างแต่ก็นี่แหละครับเป็นภูมิปัญญาไทยโบราณที่ผสมผสานกับคติความเชื่อสมัยใหม่
อืม
โดยเฉพาะ การปลูกฝังพลังทางใจ ตรงนี้แหละครับ ทำให้เกิดความยิ่งใหญ่ได้ไม่เฉพาะวงการฟุตบอลนะครับ
อืม
ทุกวงการนี่นะครับและด้านล่างนี่ท่านเจ้าคุณธงชัยก็เซ็นมาให้ด้วยครับนี่นะครับ
อืม อ๋อ
โอ้โหเห็นบอกตอนนี้กำลังหากันมากนะครับ
ครับ
เอาไปแปะพวกการแข่งขันกีฬาต่างๆ <laughs> เป็นขวัญกำลังใจชั้นดี
ก็เดี๋ยวปีนี้ถ้าเลสเตอร์ได้แชมป์เนี่ยเจ้าคุณธงชัยก็จะถูกซื้อตัวไป อยู่ทีมอื่น
<laughs> เหมือนนักเตะฮะ
ใช่ฮะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้ว
ตอนนี้เอเวอร์ตันดูอยู่ฮะ
กำลังดูอยู่นะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
เอ๊ะพรุ่งนี้แข่งแล้วนี่ครับพรุ่งนี้แข่ง
ก็ใช่พรุ่งนี้แข่งฮะ
อ่า
โอ้โหนะฮะ
ถ้าได้แชมป์แล้วก็ซื้อตัวเลย
จะเกิดการ ขนาดนั้นเลยครับ
ไม่ซื้อนักเตะแล้วฮะ
ซื้อท่านเจ้าคุณ
ใช่ซื้อท่านเจ้าคุณ
คุณกนกคุณธีระในฐานะที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของทีมบอลต่างๆในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมองสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงบ้างครับคุณกนกครับ ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับเลสเตอร์
เป็นกำลังใจ
อืม
ผมว่าอย่างที่ทางด้านของท่านเจ้าคุณบอกมันเป็นกำลังใจ
เออครับ
นักเตะฝรั่งเขาไม่เชื่อหรอก
ใช่ไหม
แต่เป็นขวัญและกำลังใจ
ผมว่าเขางงด้วยซ้ำไป
เออแล้วฝรั่งเขาจะอธิบายยังไง
เวลาเห็นท่านเจ้าคุณขึ้นไปเจิมอะเจิมตรงตาสโมสรอะ
เออใช่ไหม
เผลอๆนักเตะแบบนะ
เฮ้ยคืออะไร
อาจจะ
อืม
ทำอะไรอะ
เออใช่ไหม
ไปทำอะไรให้มันเลอะทำไมอะ
อืม <chuckles>
ไม่รู้เรื่องหรอก
ใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วไปปะพรมน้ำมนต์ด้วย
แต่ใช่ใช่ก็เรียกว่าทำพิธีกรรมตามแบบโบราณก็อย่างที่ท่านบอกนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างน้อยก็เป็นขวัญกำลังใจ
อืม
แม้ว่านักเตะทั้งหมดเนี่ยจะไม่ใช่ศาสนาพุทธนะครับเป็นชาวคริสต์ซะเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ก็ทุกคนเนี่ยก็สามารถรับพลังที่เป็นกำลังใจ ดูดิฮะนี่ฮะอันนี้กัปตันหรือเปล่าครับคุณออกคุณทีละครับ
สตาฟโค้ชมั้ง
สตาฟโค้ชนะ
ใช่
นี่ฮะบางคนสัก
นี่โอ้นี่เขาสักนี่สักเป็นศิลปะไง แบบแนวแบบของอาจารย์หนูวันก่อนนี่ฮะ
เออ อันนี้ไม่ได้สักยันต์สัก <laughs> สักอะไรก็
สัก
นี่
ไม่รู้
ลวดลายสวยงาม
คนนี้ฮะคนนี้ครับ
นี่ใครครับ
วาร์ดี้ฮะดาวซันโวของทีม
เออ
โอ้โหเป็นไงครับ
โอ้โห
นี่แหละครับ
ทุกคนก็ต้องจะเชื่อไม่เชื่อก็ต้องทำตามเพราะว่าเจ้าของสโมสรเขาให้ทำอ่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
แล้วคุณหนกคุณแล้วเชื่อไหมครับตอนนี้เนี่ย นักข่าวต่างชาติเนี่ยมาเมืองไทยแล้วก็มาทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะนะครับเมื่อวานนี้ผมไปเดินไปเจอบังเอิญนะครับ
อืม อืม
มาจากสำนักข่าวอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นต่างชาติจากยุโรปนะครับ
ครับ
มาหาท่านเจ้าคุณที่กุฏิผมไปสักตอน4 โมงเย็นนักข่าวฝรั่งก็มารอ2 คนนะครับ
อืม
ท่านเจ้าคุณก็บอกว่ายังไม่ให้สัมภาษณ์ โดยเฉพาะสื่อต่างชาติตอนนี้มันออกมาเยอะมากเลยครับ
อา
เมื่อวานนี้เห็นท่านเจ้าคุณก็ได้คุยกับคุณวิชัยนะครับว่าตอนนี้ข่าวมันออกมาแรงมากนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของพิธีทางประเทศไทยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยทางเราเนี่ยก็จะรอให้ทางอังกฤษ
อืม อืม อืม
หรือว่าทางสโมสรที่อังกฤษเนี่ยเขาพูดออกมาก่อน
ครับ ครับ
นะฮะพูดให้เยอะหน่อยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อ่า อ่า
แต่นี่นะครับก็ถือว่าแหมมองมุมนี้ก็เป็น Amazing Thailand นะครับนี่นะครับเรื่องแบบนี้เนี่ยก็ต้องใช้คำแบบโบราณนะครับ
ใช่
ว่า
ถ้าใครเชื่อ ก็อย่าเชื่อถึงขั้นงมงาย
อืม
แต่ถ้าใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
อื
อ
ม
อย่างน้อย
ืม
อ่า
อย่างที่ท่านเจ้าคุณธงชัยท่านเน้นย้ำนะครับถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องไสยศาสตร์
อืม
ไม่ได้พูดถึงเรื่องของความเชื่อเรื่องของอะไรอย่างนี้นะครับท่านพูดเรื่องของกำลังใจ
กำลังใจ
อันนี้ถือว่าเป็นยอดของการทำงานที่จะประสบความสำเร็จได้ทั้งหลายทั้งปวงอย่างที่บอกครับไม่เฉพาะวงการฟุตบอลไม่เฉพาะวงการกีฬาทุกอย่างทุกแบบทุกเป้าหมายถ้าหากว่าเราทำแล้วมุ่งมั่นมีกำลังใจมีขวัญมีพลังทางใจเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะครับ
อืม คุณจินะได้ถามไหมว่าท่านเจ้าคุณธงชัยเนี่ย เดินทางไปอังกฤษบ่อยไหม
โอ้ก็ช่วง3 ปีคงจะเป็น10 ครั้งแล้วมั้งครับผมว่านะครับ
แล้วเดี๋ยวต้องมีไปอีกไหมฮะ
ต้องมีไปอีกครับ
เดี๋ยวจะมีไปอีกใช่ไหมฮะ
คงต้องมีไปอีกแน่นอนเลยครับ
เออ
เพราะนี่กว่าจะรู้ผลก็คงประมาณสักเดือนหน้าใช่ไหมเมษา
อีกประมาณ2เดือน
พฤษภา
ใช่พฤษภาใช่
อืม
พฤษภา
ไหมครับ
อืม
แต่ว่าน่าจะรู้ผลก่อนแหละ
ก็อาจ
ใช่
เพราะดูแต้มถ้าทิ้งขาดมาก
ใช่ใช่
ก็จะรู้ผลก่อน
ตอนนี้ก็ห่างจากอันดับ2เนี่ยคือสเปอร์ใช่ไหมครับ
5 แต้ม
5 แต้ม
5 แต้มนะครับก็ยังถือว่ายังไม่ 100% แต่หลายคนก็ฟันธงไปแล้ว รวมถึงท่านเจ้าคุณธงชัยด้วย
อืม
ครับ
แชมป์แน่นอน
ครับนี่ฮะเป็นนักเตะหมายเลข 12 ของเลสเตอร์ถูกต้องฮะ
<laughs>
ก็เลยครับ
นี่ผู้อยู่เบื้องหลังเราลาไปก่อนนะครับแต่ผมคุณธีระเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ครับ
ในช่วงกีฬานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ